นี่ค่ะ วันนี้พ่อแว่นนะคะ พามาดูโรงงานหินที่เขาแกะสลักแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีขนมขาย อันนี้เราจองไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะพ่อแว่นกำลังซื้อขนมค่ะ นี่ Noa นั่งอยู่นี่ Noa สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อพ่อแว่นบอกว่าเราต้องไปข้างในนี้ แล้วเขาก็จะนั่งรถพาเราไปดูข้างใน แล้วกลับมาค่อยกินขนม ไปนู่นละ <laughs> น่าระวังล้มนะ กิจการที่นี่นะคะทำมาแล้ว 130 ปีโหยาวนานมากๆ ตอนนี้นะคะเขากำลังพาเรามาดูหินนะคะ Noa ระวังลูกลงมาข้างล่างเป็นแบบนี้ มีน้ำด้วยอ่ะพ่อ โอ้
แต่สะอาดด้วยนะ
น้ำสะอาดเนอะ
น้ำสะอาดแล้วก็กินได้ด้วยนะ
ใสมากเห็นไอ้นี่เลย
จะกินลองดูไหม
ไม่กินไม่กินลูก ว้าว เขาบอกว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยเป็นก้อนหินนะ เป็นภูเขานะคะ ตอนนี้เหลือเท่านี้ละ
วิดีโอนะ โอ้โหほらพ่อกับลูกอะเราจะมาเที่ยวกันนะเนี่ยคือมาที่นี่เดี๋ยวลงไปดูที่นี่นะ
積まれてるし並んでるし、これ全部製品商品売り物になってる日なんですね。
これお客さん来てこれで買い付けしてるんですね。
私たちの世代で言うとテトリスみたいで分かりますけど、お子さん
เข้ามาในหุบเขาแล้วนะคะ ที่เขามาขุดหินกันอะหินก้อนเล็กๆ ที่เป็นสินค้าไม่ได้เนี่ย ก็จะเอาไปถมที่ทะเลนะคะ ที่เนี่ยก็จะทำป้ายต่างๆทำหินแกะสลักต่างๆ จากหลายที่มากเลย คนญี่ปุ่นเขาก็เก่งเนาะสถานที่ที่ทำงานทั้งหมดก็สามารถเอามาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะคะ แล้วก็ให้ความรู้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะเคยมาถ่ายคาเมนไรเดอร์แล้วก็เคยแบบว่ามาถ่ายแฟชั่นด้วยตรงเนี้ยค่ะ ถ่ายแฟชั่นคาเมนไรเดอร์แบบมดแดงแปลงร่าง <laughs> พ่อลูกเขาถ่ายรูปกันโหตัวบิดตัวงอ ท้องฟ้าสวยมากวันนี้
歩けるかな。ほら、乗っていくんだよ、ほら。ほら、お山の頂上はもうすぐだよ。
また見え方全然変わってきます。ここから水面まで今高低差がですね、約30メートルあります。で、さらに水深が50メートル。
おー、モンブラン。
มาแล้วไม่รู้พ่อสั่งอะไรบ้าง
Oh no.
<laughs> พ่อบอกว่าที่นี่มองบลังมองบลังอร่อย มองบลังก็คือจากลูกอะไรนะ ลูกเกาลัดกับกาแฟเย็น โอ
プレミアムモンブランがパンペライが。
้ โอ้
あはははは。
โอ้ยอย่าเพิ่งนะมองบลัง ดูดิมองบลังกับวิวสวยๆ แล้วก็กาแฟ อย่าเพิ่ง มาเตะ
待って待って待って。待って。
อือหืออ่ะอ่ะหน่อยอยากกินเหรอลูกอ่ะลองกินดูสิ
食べる
ลองกินดูสิ อือหือ
おいしい。
これ切ってあげるからいくよ。
これ栗？
そう、栗さんなの。食べてから美味しいから。
อันเนี้ย1,800 เยนเหรอ
はい。カフェどうやな。
โอ้โห
プレミアムモンブラン。
แพงเหมือนกันนะ
うん。
1,800 เยน
เพื่อแม่
เพราะ
ตั้งให้
เพื่อแม่เพื่อแม่
แต่กาแฟอร่อยนะ
ปากหวานอีกแล้วลูกพ่อหนูอ่ะ1,800 เยนนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห
อร่อยบ่
500แล้วนะคะโอ้โหอันนี้ต้อง500อ่ะ อือหือ
อร่อยไหม
อืม อร่อย อืมทำจากลูกกอลักไง
กินกับบรรยากาศอร่อย
อืม นี่ค่ะ บรรยากาศ อือหือ เฮ้ย อร่อยจริงอ่ะ
โอชิมก่อนนะเนี่ยโอชิมโอชิมด้วย
อืม กินติดนั่งเลย
อืม
เนี่ยค่ะ หินที่เราไปดูมาเนี่ยแหละ หินแบบนี้แหละ
ใช่ อันนี้นะเรียกเป็นมิกาเกชิแต่ว่าที่นี่เป็นเรียกชื่อสถานที่นะอินาดะ เขาเรียกว่าอิบารากินะที่อันนี้อินาดะอิชิ
อืม อร่อยเหรอ
パパ、なんでこれって細長いの？
栗だから。モンブランだ、モンブラン。
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวแม่นั่งหัวโต๊ะ
ปอฟองให้เนี่ย
อืม ช้อนมีสามอันน่ะ
อร่อยไหม เนี่ย 栗はみ、実際なちゃん食べてよ、ほら、あげる。なちゃんの栗。
อืม คุริเขาหวานมากอ่ะ
うん、อร่อยนะ
อืม
これ普通の味だね。
食べようもう一個あるからね。おいしいね。おいしいのあちゃん。うん。
うんうん。
お手手拭いた？
อืม
お手手終わってからやからね。ペタペタするからね。
อืม อร่อยเนาะ
うん、そう。
うん。
อืม อันนี้อร่อยที่สุดที่เคยกินมาอันเนี้ยนะ อืม
うん。
น่าไม่กินวิปครีมด้วยอะลูกอร่อย อืม
กินแต่栗。 <laughs>
อืม
これ食べてこれ。ほら、欲しい？
เขาใช้เกา
ああ、そうな。
คุริเยอะนะกว่าจะบีบมาเป็นเส้นแบบเนี้ย อืม ก็เลยแพงไง
うん。
อืมอร่อยอ่ะ
栗ใส่เยอะๆ 栗ใส่เยอะๆเนี่ย
อืม
うん、食べるのちょ。
ค่ะไม่กินวิปครีม
あー、うん。
อุ้ย
うん。
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
ねえ、パパ。
うん、やってるほら、まだあげて、お手手拭いてから待って。ほら、かわいい Noa channel ほら、台無しになっちゃうわ、こんなこと。
เฮ้ยที่นี่อร่อยจริงๆฮะ
お手手出して。
ねえ、パパ、魚ないの？
うん、こんなこといないよ。
魚があったらおいしいね。
見て、ほら。
パパ、パパ、
なんでいいよ、はい、どうぞ。
ここの店はこの栗しかないの？
モンブラン、モンブラン。
มีหินขายด้วย เอาไปแช่โอโฟโรเหรอ
これが目がある。
あ、ไปไปไป
โอ้ซากุระสวย โอ้อัจจิ นี่ค่ะโรงงานเดินมาดูโรงงานมาดูหินกันค่ะหินที่เขาขุดมาจากภูเขาที่เราไปดูเนี่ยเป็นหินสีขาวแบบนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมเขาก็เอามาทำเป็นผลงานต่างๆ
作ってるよ、ほら。
これ入れるんだ。
見てごらん。
อันนี้เป็นหินแบบว่าอุ้ม
あるよ。なんで、こっち見て。はい。よし。
น้ำเนี่ยที่เขาขุดหินใช่ไหมขุดหินที่ภูเขาเนี่ย แล้วน้ำก็จะขึ้นมาเองนะคะ แล้วน้ำอันเนี้ยก็จะเอาไปทำเหล้าค่ะทำเหล้าเหล้าก็เลยออกมาอร่อยเพราะว่าน้ำสะอาดมาก นี่
แม่จ๋า
จ๋าชอบไหมลูก อากาศดีเนาะ
ガクラクガクラク
ดินสอยก
すいません。でも、予約しないとお昼もダメでしたよね。
เขียน
鉛筆。
เขียนไหวไหมดินสอ <laughs> ดินสอหิน
待っても、でも、
降りた。
予約しないと食べられないんです。
เออรถ Noa หรือเปล่าเท่จังเลย
Noa channel これ、かっこいい。
<laughs> โอ้โห